สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง KR lifestyle คนไทยในสวีเดน วันนี้เราขอมาแนะนำ ต้นไม้มงคลที่ชื่อว่ากวักมรกตค่ะ กวักมรกตที่เรานำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนี่เป็นกวักมรกตสีเขียวนะคะ มีความเชื่อค่ะโชคลาภและความโชคดี ช่วยให้เงินทองไหลมาเทมา นิยมปลูกไว้ในบ้านในอาคาร เป็นพืชที่กักเก็บน้ำได้เป็นจำนวนมากค่ะ สังเกตที่ใบนะคะ เป็นมันเงาอิ่มน้ำเลยทีเดียวค่ะ รวมถึงลำต้นด้วยค่ะ ลำต้นเขาก็จะ เป็น ป้องอ้วน ซึ่งก็เก็บน้ำได้ดีค่ะสำหรับ ที่เราถ่ายทำนี่ก็อยู่ที่ทำงานนะคะ เขาจะวางไว้ตรงบริเวณมุมหน้าต่างทุกมุมเลยค่ะ แล้วก็รับแสงจากข้างนอกค่ะ เขาก็เติบโตได้ดีทีเดียว แล้วก็เขียวตลอดเลยค่ะ เขาให้น้ำแค่เดือนละครั้งเองนะคะ กวักมรกตก็จะมีสองสีนะคะที่เราเห็นนะคะ ก็มีสีเขียวที่เราเอามาให้ชมนี่ค่ะ แล้วก็กวักมรกตสีดำซึ่งเราก็ได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ สำหรับกวักมรกต ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่ากวักสิ่งดีๆนะคะนำความโชคดีให้กับผู้เลี้ยง ช่วยให้เงินทองไหลมาเทมาค่ะ ก็เป็นที่นิยมในต่างแดนมากๆนะคะ เกือบทุกบ้านค่ะ เกือบเลยแล้วกันนะคะว่ามีกวักมรกตค่ะ เขาสามารถดูดซับสารพิษและก็ช่วยฟอกอากาศภายในบ้านได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ ถิ่นกำเนิดของกวักมรกตก็เป็นพืช พื้นเมืองของทวีปแอฟริกา ก็เขาก็มีถิ่นกำเนิดที่ประเทศแทนซาเนีย ซึ่งเราก็เพิ่งเคยได้ยินนะคะ เพราะว่าทั่วโลกก็มีหลายประเทศนะคะ สามารถพบได้ในป่าเขตร้อนค่ะ กวักมรกตเป็นพืชที่มีหัวนะคะ ดังนั้นก็ขยายพันธุ์ด้วยการแยกหัว คือมันมีความสวยงามที่ใบค่ะ ใบของเขาจะเงางามมากๆเลยค่ะ ยิ่งถ้ามีการเช็ดนะคะ ก็จะยิ่งทำให้ใบเขาสวยมากขึ้นค่ะ กวักมรกตเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ เป็นต้นไม้มงคลที่อึดถึกทนนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ ก็จึงเป็นที่นิยมมากๆค่ะ สำหรับดินเขาก็ชอบดินร่วนซุย ระบายน้ำระบายอากาศได้ดีค่ะ แต่เขาก็ไม่ชอบน้ำมากนะคะ เพราะว่าเขาก็สามารถเก็บน้ำไว้ที่หัวได้เยอะอยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อที่เราเก็บมาจากข้อมูลจาก ในอินเทอร์เน็ตนะคะ เราเอามาฝากเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะคะว่ากวักมรกตเนี่ย เขาก็เป็นพืชที่อึดถึกทนฟอกอากาศได้ดีแล้วเขาก็ยังมีความเชื่ออีกนะคะว่าถ้าหากใครปลูกกวักมรกตและนับใบได้ 19 21 หรือ 23 ใบ ให้นำด้ายแดงมาผูกที่ต้นเพื่อเป็นการเรียกความโชคดีเสริมในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็โชคลาภ วิธีการขยายพันธุ์ก็มีอีกวิธีนึงคือปักชำใบแล้วก็กิ่งก้านนะคะ การดูแลก็ไม่ยุ่งยากอึดถึกทนก็เป็น ไม้มงคลที่เป็นที่นิยมมากๆค่ะ แล้วก็มีความเชื่อนะคะว่าถ้าหากว่า ปลูกแล้วออกดอก ก็จะนำโชคลาภมาให้กับผู้เลี้ยงค่ะ สำหรับท่านใดที่มีกวักมรกตก็ไปลองนับดูนะคะว่ามี 19 และ 21 ไหมนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชม เพื่อนใหม่ชอบก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ